สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม อีโนล่าแฟนตาซีสตาร์สกะนะฮะ วันนี้เราจะมาลุยหอคอยธาตุลมอันใหม่กันนะ ก็จะลุยเท่าที่ไหวแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ผมไปฉีดยามานะ ก็ เราเหลืออยู่ 5 ชั้นเนาะก็คือ 6 7 8 9 10 ชั้นที่ 6 เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เงื่อนไขคืออะไรอะใช้ทำให้ตาย 2 ครั้ง ผ่านด่านภายใน10 turn ต้องไม่มีคนตายนะ ก็ให้เตรียมตัวที่มัน มีทั้งไม่ตายฮิวหรือทั้งไม่ตาย buff ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วกันมา ตัวละครธาตุลมจำเป็นต้องมีเกลด้าฮาโลวีนไหม โคตรจำเป็นอะจำเป็นต้องมีนะ เพราะว่า มันเป็น Elementor ธาตุลมที่ทำได้หลายหน้าที่อะเป็นตัวแจก Elemental Convert ให้ เป็นตัวโจมตีเป้าเดี่ยวที่ มีลูกเล่นเยอะ ต้องพูดอย่างนี้แล้วกันลูกเล่นเยอะ ก็คือถ้าศัตรูแต้มธาตุมากกว่าก็จะลดแต้มแทน แต่ถ้าเกิดน้อยกว่า 6 แต้มเนี่ย ก็จะเบิ้ลทำให้ตายแทน เป็น damage ที่มีลูกเล่นแผ่วๆขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ ต้องพูดประมาณนี้ถึงจะ น่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับเกลด้าแล้ว ต่อมาก็ต้องมีโปโปน่ามั้ง แล้วก็มาทูอีก 2.5 ปี แล้วที่เหลือคุณก็ปรับตามด่านเอา เท่าที่ผมคิดเอานะ ตัวละครที่ จะเอาไปช่วงแรกๆเนี่ย ผมจะเอาตัวคุณนาตัวแรกของเกมแล้วกัน <laughs> อยากลองเอามาเล่นดูอ่ะ ก็ เดี๋ยวเอาเป็นคาถาฮิวแล้วกัน คาถาฮิวเนี่ยผมได้ตอนวาเลนไทน์มั้ง มันเป็นอาวุธวาเลนไทน์อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ก็ได้อยู่มั้ง โอเค ชั้น 6 ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มัน มีลมกับน้ำ ลมกับน้ำ ตัวไหนแวะ อ๋อนึกออกแล้ว ที่มีนิโคปะ น่าจะใช่ ที่มีนิโคนะ นิโคก็จะใช้ทำให้ตายทุก turn อันเนี้ย ทุก turn เลย บอกได้แค่นี้ เตรียมตัวที่ อาวุธเราไม่พอนี่หว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราโจมตีธรรมดาไปก่อน โจมตีธรรมดาไป แล้วก็จะมี อันนี้ทำอะไรได้ ฮิวเด้ง2 turn เอามาใช้ก่อน มา
ポポナコラボ開催決定。
ไอตัวทหารเหล่าจักรกลเนี่ย มันโจมตีติดสถานะด้วยนะ ถ้าเราไม่มีโล่กันสถานะผิดปกติแย่เลยนะ นี่ไงติดแช่แข็ง เห็นไหม เนี่ยผมถึงได้บอกมันแย่ตรงนี้แหละ
全身全霊で歌うよ。
ให้ใช้ถ้าไม่ตายโปรโปน่าเอาแล้วกัน
ポポナの運試しいきますよ。
แล้วก็ ตัวเกลด้าโจมตีไป แล้วเราก็ใช้ถ้าไม่ตายไอ้ skill ของคูน่าแทน
この思いを
ผมคิดว่าต้องมีตัวหนึ่งตายอ่ะ อย่างน้อยต้องมีตัวหนึ่งตาย ถ้าไม่ตายของโปโปน่าเนี่ย มันจะสุ่ม damage นะ
ああ、なるほどね。
โอ้ โจมตีครั้งเดียว น่าจะใช่ ถ้าเป็นแบบ4ดาว จะโจมตีสุ่ม2ครั้ง เนี่ยติดเหน็บชาย โอ้
そうね、痛いでしょ。イドラチャンネルチクヨロだぜ。さあ行っておいで。
我慢なんてしなくていいわ。
嬉しいですわね。
ติดเหน็บชาอยู่ เราใช้นี่ได้อยู่ เดี๋ยวใช้ถ้าไม่ตายโปโปน่าอีกรอบ
運試しいきますよ。
วันนี้เราจะเอาให้ได้นะฮะ
イドラチャンネルチクヨロだぜ。
จะ5ดาวไหม มา มีโปโปน่า ลืมตาไหม โจมตี 2ครั้งเหรอ
これ来たんじゃない？
น่าจะ2ครั้งนะ ถ้าจะไม่ผิด นี่ไง2ครั้ง
そうね、痛いでしょ。イドラチャンネルチクヨロだぜ。
เรียบร้อยครับ
アンコールはまた今度ね。
อันนี้คือ ผมลืมใส่นี่ไว้อะอาวุธ โปโปพุดดิ้ง ผมลืมใส่ไว้ เอ้ยไม่ใช่อาวุธของโปโปพุดดิ้ง อาวุธของเกลด้านี่แหละ แต่ลืมใส่ให้ตัวโปโปพุดดิ้ง ลืม แต้มธาตุลมเลยไม่พอ แต่ผมก็ยังพอเล่นได้นะ โอเค ต่อมาเราจะมาลุยชั้นที่7กัน ชั้นที่7บอกว่าผ่านด่านภายใน15 เทิร์น ต้องใช้ทำให้ตาย2ครั้ง แล้วก็จะมีห้ามตายเกิน3คน ใช่ด่านนั้นปะ4คน น่าจะใช่ ถ้าด่าน4คนเนี่ย ผมนึกได้แค่คนเดียวตอนเนี้ย ถ้าด่าน4คนเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าใครมีลูเซอร์สตาร์เฟสนะ ไอ้ลูเซอร์ธาตุลมอ่ะ จะเล่นสบายมากเลย ลูเซอร์ตัวนี้ตัวโปรดของ จะเรียกว่าตัวโปรดก็ไม่เชิง เป็นตัวแรกที่ผมปั้นเลยมั้งเนี่ย ไอตัวลูเซอร์เนี่ย มา ลูเซอร์เต็มนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ลูเซอร์เรามา support เฉยๆ ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าตัวนี้ ต้องใส่โปโปพุดดิ้งไว้ ต้องใส่ปูโพพุดดิ้งไว้ ส่วนอีกทีมไม่มีใครก็ไม่เป็นไร เราลุยแค่นี้ก็ได้มา เพราะว่าเรายังไม่เจอด่านที่ต้องเน้นสลับเยอะแยะ เราจะใช้แค่ลูเซอร์นี่แหละ มา
ポポナチャンス。
ตัวเนี้ยถ้าคุณถามว่าผมจะเลนโจมตีใครเป็นตัวแรกนะ โจมตีโคเอฮะ แล้วก็ ให้ อย่าลืมให้ลูเซอร์ใช้ Photon Absorber ไว้นะ เพราะว่าตัวโคเอถ้าทำให้ตายถึงแต้ม5เมื่อไหร่อะถึง ไอ้แต้มธาตุถึง5เมื่อไหร่อะมันจะล้าง buff เราได้ เราก็ต้อง พยายาม support เท่าที่ทำได้นะ มา
この思いをさらに。
จริงๆใช้ถ้าไม่ตายโปโปน่าปิดฉากก็ได้นะ ก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะไม่ผ่านเงื่อนไขใช้ถ้าไม่ตายกี่ครั้งนะ
さあ遊び
2ครั้ง มันไม่ได้ไง
イドラチャンネル祝ヨロだぜ。えいや、逃がしません。楽しい夜を始めましょう。
ใช้ถ้าไม่ตายของเกลด้านะครับ แล้วก็ที่เหลือ support เอา มานี้
ポポナビーム光の剣貫く。イドラチャンネル祝ヨロだぜ。イドラチャンネル
ช็อตหนักกว่าเดิมอีก เรียบร้อย น่าจะตาย2ครั้งนี้ถือว่าสวยอยู่
そう、じゃあ
น่าจะตาย เธอเนี้ยตาย3นะ
祝セカンドアニバーサリー。これからも逃がしません。
อันนี้โคตรหวาดเสียวเลยนะ เพราะว่าเลือดอีกฝ่ายเหลือแค่นี้นะ โอเค เราจะใช้ทำให้ตายปูโปน่า
ポポナの運試し
คือที่ผมแนะนำปูโปน่าเนี่ย
いきますよ。
ผมก็ลืมอธิบายเนาะ ถ้าไม่ตายที่มีวงเล็บแบบเนี้ย แล้วมีคำนี้นะ เป็นถ้าไม่ตายปีกขาวนะ ซึ่งจะทำให้คุณทำเงื่อนไขผ่าน เพราะบางทีคุณอาจจะหัวร้อนเวลาที่เราอยากจะใช้ถ้าไม่ตาย2ครั้งอะ แต่ศัตรูดันตายซะก่อน เตรียมตัวละครที่มีทำให้ตายปีกขาวไว้ มันจะช่วยคุณทำเงื่อนไขผ่านได้นะฮะ เรามาสุ่มโปโปน่าอีกรอบมา ครั้งนี้เอาให้ได้สัก5ดาวดิ
届
4 ดาว
これ来たんじゃない？
4 ดาวก็ damage 2ครั้งป่ะ แบบ 30,000 1ครั้งแล้วก็ 7,000 อีก1ครั้งป่ะ
すべての解は証明された。
ก็น่าจะประมาณนี้ โอเค ด่านต่อไปก็จะเป็นด่าน สู้กับอีโดล่านะ ชั้นที่8 ชั้นที่8เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขประหลาดอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดใครคิดว่าเอา damage ฝ่ายเขาไปตี แล้วผ่านด่านได้เนี่ย คุณคิดผิดนะฮะ เพราะว่า ชั้นที่8เนี่ย เขามีเงื่อนไขว่าต้องเป็นปาร์ตี้สู้กับอีโดล่า ต้องเป็นฝ่ายรอเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ ต้องไม่มีคนตาย2คน ผ่านด่านได้ ภายใน10 turn 1คนต้องทำ damage ให้ถึง 60,000 ในกรณีเนี้ยมันมีตัวโจมตีเป้าเดี่ยวหลายตัวนะ ถ้าใครมีเกลด้าก็ให้ใช้เกลด้า แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเกลด้าเนี่ย ให้ใช้ตัวแจสปาก็ได้ ตัวแจสปาทัดลมฝ่ายรอก็ได้ ใช้ได้เหมือนกัน damage ผมทดสอบมาแล้ว ก็ มันก็แรงใช้ได้นะ แต่มันต้องแยกร่างก่อน ถ้าไม่แยกร่างมันจะเบานะ แล้วก็ต้องมีตัว support ค่อนข้างเยอะหน่อย เราจะใส่อาวุธนี่หว่า เราจะใส่อาวุธตีอีโดล่าโดยเฉพาะ ในเมื่อเขาบอกว่าเราจะสู้กับอีโดล่า เราก็ต้องเตรียมอาวุธตีอีโดล่าไว้ มันจะเป็นธนูเนี่ย ไอ้ที่เหมือนธนู แล้วก็ ใส่โปโปพุดดิ้งก็ได้มั้ง ใส่โปโปพุดดิ้งก็ได้นะ เอาจริงๆอ่ะ เพราะเรากลัวเรื่องแต้มธาตุไม่พอไง เราก็จะใช้โปโปพุดดิ้งเนี่ยแหละ เราก็ใส่ ลูกอมไปด้วย อย่าลืมใส่นี่นะ อย่าลืมใส่ตัวซิมโบลโปโปน่า เต้นลำ มันจะเพิ่ม damage เวลาอีโดล่าล้มได้ 30% ก็คือถ้าเราทำมันล้มได้นะ มันก็จะประมาณนี้ ลุย เนี่ย หลักๆ คือทุกชั้นเนี่ย ส่วนมากมันก็จะวนอยู่แค่เนี้ย ก็คือมีเกลด้า มีโปโปน่า มีมาโทอิ 3 ตัว คือมันเป็นตัวที่แบบ มันจะเป็นต้องมีใน ID อ่ะ ที่ต้องใช้นะ เมื่อก่อนตัวโปโปน่า ถึงไม่ได้ปรับสมดุลมันก็เป็นตัว support ที่ดีอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นทั้ง support และ damage นะฮะ โอเค อีโดล่าแคปปิคอนเนี่ย มันจะมีจุดเด่นเรื่องโจมตีสุ่ม
ポポナチャンス。
โจมตีมีโอกาสสุ่ม random hit ได้มากกว่า 2 3 4 ฮิต แจกสถานะผิดปกติได้ เราต้องแจกโล่กันสถานะผิดปกติก่อน แล้วก็จะมีอันนี้ แล้วที่เหลือเราใช้ Elementor Support แล้วกัน
ポポナコラボ開催決定。トリックオアトリート。シュビビー。光の剣貫く。イドラチャンネル。
อย่าลืมใส่ซิมโบล้างบัฟด้วยนะ
楽しい夜を始めましょう。
ก็เดี๋ยวเราจะโจมตีไปเลย แล้วก็ให้โปโปพุดดิ้งตีธรรมดาไป
この思いも力に。ポポナビーム。そうね、痛いでしょ。
เอ๊ะ
イドラ
เฮ้ย เรากดทำให้ตายไปไม่ใช่เหรอ
それ。
งงเลยนะเนี่ย ผมว่าผมกดนะ เอาแล้วเกมแกล้งกูอีกแล้ว ไม่เป็นไร เราไม่ได้ตี2ครั้งก็ไม่เป็นไร จริงๆอ่ะมันควรตีใน turn นี้ให้จบนะ แต่ไม่เป็นไร ยังแก้เกมได้อยู่ เดี๋ยว turn หน้า ใช่ถ้าไม่ตายของโปโปน่าได้หรือเปล่าวะ
イドラチャンネル。
มันก็กลัวไม่แรงอยู่ดีอ่ะ
豆
ผมกลัวไม่แรงไงเรื่องของเรื่อง
ありがとう。
คงต้องใช้ทำให้ตายโปโปน่าช่วยแล้วล่ะ
いきますよ。
มา โปโปน่าเอาให้ดีนะ อันนี้หลาย turn แล้ว น่าจะ5 turn ได้ โอ้โห
あー、なるほどね。
3ดาว นี่ขนาดทำให้ตายยังเกลือขนาดนี้
闇を払え。イドラチャンネル。楽しいわね。いたずらしてあげる。イドラチャンネル。それ。イドラチャンネル。楽しい夜を始めましょう。ポポナの運試し、いきますよ。
กูจะเชื่อใจอีกรอบนะโปโปน่า เฮ้ยแต่ buff เราหมด buff เราหมดนี่หว่า มันจะเบาอะดิ
ああ、なるほどね。
นี่เราหวังพึ่งอะไรกับปูโปน่าเนี่ยถามจริง หรืออีกที
それ
เรียบร้อย จริงๆอ่ะผมควรจบได้ภายใน3 turn
次回も
ภายใน3 turn นะแต่นั่นแหละ
イドラチャンネルをお楽しみに。
ไม่เป็นไร เขาง่ายเงื่อนไขมา15 turn จริงๆ turn ที่2อ่ะ ถ้าผมกดถ้าไม่ตายเมื่อกี้ แล้วก็กดถ้าไม่ตายซ้ำใน turn ที่3ก็จบได้แล้วนะ แต่อย่างที่ว่าแหละ ตั้งแต่ ผม โหลดเกมมาใหม่ คือเกมมันไม่รู้เป็นอะไรนะ เข้าไม่ได้ก็เลยลบเกมทิ้ง แล้วก็ โหลดมาใหม่ แล้วพอตอนเนี้ยกดถ้าไม่ตายบางทีติดไม่ติดต้องมาดูอีกทีหนึ่งอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน กลัวชั้นที่9ชั้นที่10มันจะเละ เพราะฉะนั้นลุยแค่นี้แหละ แล้วก็บวกกับผมไปฉีดยามาด้วยนะฮะ เข็มที่2ก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีฮะ